สวัสดีค่ะ วันนี้เชฟกระทะหลุดจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเกาลัดไทยค่ะ เกาลัดไทยมีสรรพคุณช่วยบำรุงตับและไต ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด และช่วยรักษาโรคบิดได้ค่ะ ผลที่แก่แล้วจะมีลักษณะเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ วันนี้ได้มาเยอะแยะเลย ตัวเปลือกกับเมล็ดจะมียางอยู่นะคะ ก็เลยต้องใส่ถุงมือแกะ แต่แกะง่ายๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างยางออกค่ะ ออกง่ายๆเลยค่ะ ตั้งน้ำเปล่าให้ท่วมเม็ดเกาลัดนะคะ เสร็จแล้วต้มเลยค่ะ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อความนัว เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาค่ะ ต้มไว้เลยค่ะ ต้มจนกว่าจะนิ่ม ถ้าต้มเตาถ่านได้จะดีมากค่ะ ประหยัดแก๊ส ตอนนี้เริ่มนิ่มแล้วค่ะ น้ำเดือดผุดๆๆๆเลย บางลูกก็แตกเห็นเนื้อด้านในเป็นสีเหลืองเลยค่ะ ให้ texture เหมือนเม็ดขนุนต้มเลยค่ะ คล้ายๆกัน แต่น่าจะอร่อยกว่า เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อด้านในกันดีกว่าค่ะ สีเหลืองทองสวยเชียวค่ะ เกาลัดมีโปรตีนสูงดีต่อสุขภาพนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆร้อนๆเลย นุ่มนิ่มอร่อยเชียวค่ะ
รสชาติหวานอร่อยดีค่ะ มันๆ นี่แหละค่ะเกาลัดเมืองไทย อร่อย